โค้งแรก คือโค้งบริเวณศาลเจ้าพ่อไก่เถื่อนนะครับอ่าทางขึ้นเขาช่องตะโกนะครับนะเนี่ยคือศาลเจ้าพ่อไก่เถื่อนนะครับเนาะ หนึ่งโค้งนะครับเด้ออ่าผ้านับโค้งครับ อ่า โค้ง ชันนะครับเนาะอ่า โค้งชัน รถบรรทุกคนลงนะครับ อย่าตัดหน้าเพิ่นเด้อพี่น้อง ระบบเบรกตรงดีนะครับเด้อรถบรรทุกครับ อ่า โค้งสองครับโค้งสองตรงนี้คือโค้ง น้ำตกผาแดงนะครับเนาะอ่าหรือโค้งพังกำไรนะครับเนาะอ่าโค้งนี่แคบนะครับเนาะลึกนะครับร่องลึกนะครับร่องน้ำครับระมัดระวังกันจักหน่อยนะพี่น้อง อ่า ถึงตรงนี้ก็ทางลาดชันครับ สูงครับอ่า รถหนักเบิร์นน้อย นี่คือบริเวณเขาช่องตะโกอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดครับผม สองโค้งนะครับเนี่ยนี่โค้งที่สามครับคือโค้งตัว เอส ครับนะครับเนาะอ่าสามโค้งอ่า โค้งตัว เอส อ่าข้างหน้าคือโค้งตัว เอส อ่า โค้งแคบเพื่อนนะพี่น้องอ่า โค้งตัว เอส สาม โค้งครับอ่า วกไปก็เป็นตัว เอส อ่าโค้งที่สี่ครับข้างหน้าครับอ่าโค้งตัว เอส นะครับเนาะ เอ่อ ระมัดระวังกันจักหน่อยนะครับเด้อทางแคบครับช่วงนี้ครับอ่าโค้งตัว S แคบมากเลยครับเนาะ อ่า สี่โค้ง S นะครับ อืมนะครับขึ้นไป ศาลล่อหาวนะครับเนาะ นี่โค้งที่หาครับข้างหน้าครับนะครับอ่าโค้งที่หา นะครับอ่า อันนี้ก็มองพักรถนะครับเด้อ สามารถรถพักเสียก็สามารถพักได้ครับโอ้โหรถใหญ่เขาก็มาแห้งแต่ อ่าระบบเบิกเป็นดีเนาะอ่า โค้งที่หาครับ เออโค้งที่หากับบริเวณศาลล่อหาเนาะครับเนาะ อ่าระมัดระวังกันจ้างหน่อยครับทางขึ้นเขาชันครับเริ่มชันขึ้นนะครับพี่น้อง อ่า อ่า นะครับ ว่าจำเป็นก็จะแซงนะพี่น้องค่อยๆไปครับอ่าปลอดภัยครับ นี่บริเวณศาลล่อหา โค้งที่หกนะครับเนาะโค้งที่หกโค้งน้อยๆนะครับนะ นะครับอ่าบริเวณศาลเนาะห่างครับ อ่า เรียกว่าเป็นทางโค้งอะไรกันนะครับเนาะโอ้พี่ใหญ่ทั้งหญิงบืนแซงเนาะโอ้เอาไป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  อันตรายครับนะอะไรกันเดินทางปลอดภัยนะครับนะว่าจำเป็นก็จะแซงครับว่าเฝ้า เฝ้าไรก็พอดีครับอ่ะเหตุที่คุณเดินเดือดร้อนนะครับอ่าฝากนะครับนะ ใจเย็นได้กับใจเย็นนะครับ ข้างหน้าโค้งที่เจ็ดนะครับเนาะโค้งสุดท้ายครับนะทางลาดชันนะครับเนาะถือว่าเป็นทางโค้งเลยครับเพราะว่าโค้งนิดๆครับแต่ก็เป็นโค้งนะครับเนาะ อ่า นะครับก่อนถึงหอดข้อสะพานครับอ่าสิ้นสุดนะครับอ่าสิ้นสุดเขตจังหวัดสระแก้วนะครับครับอ่าช่วงข้อสะพานก็จะเข้าไปที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนะครับรวมทั้งหมดรวมๆคือเจ็ดโค้งเลยครับนะ พี่น้อง ไปนี่ก็เป็นข้อสะพานนะครับสะพานครับเชื่อมต่อระหว่างสระแก้วกับ บุรีรัมย์อ่า ใจเย็นได้ใจเย็นนะครับเด้อระยะทางแค่สามกิโลเมตรนะครับเนาะอ่ารวมทั้งหมดเจ็ดโค้งด้วยกันเนาะถ้ามานับ โค้งทั้งด้านอีกนะครับเนาะเจ็ดโค้งน้อยๆครับนะ อ่าแต่มีสองช่วงครับช่วงลงเนี่ยช่วงลงสารโลหะช่วงหนึ่งที่อันตรายแล้วก็ช่วงบริเวณไอ้ โค้งพังคำไร่หรือโค้งน้ำตกผาแดงครับโค้งผาแดงครับนะตัวนั้นครับนะ จากนี้ไปกับนางร่องหกสิบกิโลนะครับเนาะหลานซ้าย สามสิบเก้ากิโลนะพี่น้อง มาหอบเรนเนี่ยเขาก็ถึงด่านนะครับเนาะ ด่านหนองเสม็ดอำเภอ โนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์อ่าจังได้กะ อยากเบิ้งครับอยากเบิ้งคลิปอยากเบิ้งเขาช่องตะโกว่าเส้นทางวิ่งไหนสามารถ กดคลิปเบิ้งย้อนหลังได้พี่น้องอ่าจากเพจยังวะรายงานที่เขาช่องตะโกอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วหรือด่านหนองเสม็ดครับเนาะอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ สวัสดีครับ